สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปปั่นจักรยานที่สะพานรักทะเลบางขุนเทียน ซึ่งมีวิวทิวทัศน์ที่สวยนะคะ ที่ปั่นจักรยานจะเปิด หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ เราไปเส้นพระรามสอง อันนี้ที่จอดรถ อยู่ตรงกันข้ามกับร้าน Bangkok Sea View Seafood นะคะ อันนี้ทางที่จะไปปั่นจักรยานนะคะ นี่ค่ะ ร้านนี้อยู่ตรงข้าม ที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถก็กว้างขวางดีค่ะ อันนี้เราเดินมา มีที่เช่าจักรยานด้วยนะคะ แต่เสาร์อาทิตย์จะเปิดให้เช่าหรือวันนักขัตฤกษ์ค่ะ แต่ช่วงฤดูที่ท่องเที่ยวก็จะมีร้านเปิดทุกวันนะคะ อันนี้ทาง ทาง เอ่อ ที่จะไปปั่นจักรยานค่ะ ก็มีทางเดินข้างๆให้เดินได้นะคะ ถ้าใครไม่ปั่น แต่ทางระยะทางก็ไกลนะคะ ไป สี่ กิโลกับ สี่ กิโล อันนี้ เอ่อ คลองพิทยาลงกรณ์นะคะ ก็ข้ามคลองนี้ไป ตอนเย็นๆจะมีนกเหยี่ยวแดงบินแถวนี้ นี่ตรงสะพานนะคะ มีที่เดินข้างๆได้ นี่ค่ะระหว่างทางนะคะ ขี่จักรยานร่มรื่นดีค่ะ <laughs> ข้างหน้าจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะคะ อุโมงค์อีกหนึ่งกิโลนะคะ อุโมงค์ต้นไม้ชายเลนค่ะ เชิญชมค่ะ นี่ค่ะเรามาสุดทางแล้วค่ะ สุดทางข้างหน้าจะเป็นป่าชายเลนนะคะ
เนี่ยแสงกำลังดีนะยืนนี่นี่ ยืนมุมนี้
เราไปปั่นตอนเย็นนะคะ แต่สะพานปิดประมาณหกโมงนะคะ
กิโล
คนปั่นหน่อยแล้วเหรอ
นี่เป็นอุโมงค์ต้นไม้ความยาวหนึ่งกิโลค่ะ ธรรมชาติเป็นป่าโกงกาง
โบราณ
หลังจากปั่นจักรยานแล้วเราก็มายืนที่สะพานทางเข้านะคะ ก็จะเป็นคลองพิทยาลงกรณ์ก็รอชมนกเหยี่ยวแดงก็จะบินตอนช่วง ห้าถึงหกโมงเย็น มาค่ะ อากาศเย็นสบาย หลังจากนี้เราก็เดินทางกลับ ก็จะผ่านร้านอาหารซีฟู้ดต่างๆนะคะ เรามาแวะร้านยุพินซีฟู้ดนะคะ ระหว่างทางมีร้าน เอ่อ อาหารทะเล ติดๆกันหลายร้านมาก เลือกตามสบายค่ะ มาลองดูร้านนี้ดูค่ะ
โอริโอเบีย นี่มันช้างเบียร์ I
รู้จักปุ๋ยแล้วนะ
you you น้ำเบียร์ I โอเบียร์
ปุ๋ยอินทรีย์
อยู่ใส่ต้นมังกร
หมึกแดดเดียวนะคะ อันนี้อันนี้ค่ะ แกงส้มปลาริวกิว
ไข่ปลา
ไข่ปลาริวกิว จิ้มผัดพริกไทยดำ
ไอ้นี่หอยอะไรนะ
อันนี้อะไรนะปลากระพงราดน้ำปลา
หอยหอยผัดฉ่า ไอ้หอยผัดฉ่า
หอยหอยผัดชา
หอยผัดฉ่า
นู่นข้าวผัด
ข้าวผัดปู ข้าวผัดปู
ค่ะหลังจากนี้เราก็เดินทางกลับทางพระรามสองนะคะ จะสะดวกกว่านะคะก็กรุงเข้ากรุงเทพนะคะ จบรายการปั่นจักรยานที่สะพานรักทะเลบางขุนเทียน ติดตาม คณะเราต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.